ช็อกอีกคู่ ออกมาประกาศข่าวช็อกส่งท้ายปีอีกคู่สำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีเป็กกี้ศรีธัญญาที่ล่าสุดได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับสามีเด็กฐากูร ตะเภาพงศ์ที่มีอายุห่างกันถึง สิบสาม ปี โดยเป็กกี้ได้โพสต์รูปภาพที่มีข้อความเขียนไว้ว่าโสดคาบกพร้อมเขียนแคปชั่นชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวอีกด้วย เป็กกี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะเป็กกี้และคุณฐากูร เราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆนะคะกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากค่ะ ถ้าทุกคนกลัวเป็กเหงารบกวนจ้างงานได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 สี่ หก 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 คุณออยผู้จัดการเบอร์เดิมลายเดิมนะคะติดต่อง่าย คุณฐากูรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเป็กและงานเป็กอีกต่อไปค่ะ จึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณค่ะ